ดูทั้งหลายที่หลงมาดูคลิปนี้เพราะว่าหน้าปกมันหลอกมึงก็เชิญเชิญ
อันนี้เป็นการเจอเด็กอะไรครับคุณฟุก
อ่า Chaos Breaker ปะทะเฟนริวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่มาเลยคุณฟุกใจเย็นๆนะ
เมสยาปะทะอาเยอวกาศ
เดี๋ยวกัน เรียบร้อยครับ จั่วห้าใบ เปลี่ยนสองใบ
เปลี่ยนใบเดียว
ฝั่งจีนนี่น่าจะตึงมากเปรียบเพียงใบเดียวครับตอนนี้ เขาอาจจะมีอาการสั่นคลอนก็เป็นได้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  มาดูซิว่าใครจะเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
ฝั่งเมสยาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ
ไล่ จั่ว
เมสยารายการกันเกียนลงมาครับแต่มันใช้เข่งลงมันไม่ได้
ผ่านเลย
เขาเลือกจะได้ไม่นี้มาเพื่อกดเทคในการ soul charge หรือไม่ เขาเลือกจะกดครับได้ฮิวครับค่อนข้างไม่คุ้มถ้าเล่นฮิมิโกะก็ไม่คุ้มอยู่ดี
โอ้
เขาเลือกที่จะ trade ครับ เขาเอาเกรดสามเข้า soul ครับผมเพื่อที่จะ trade ไม่ใช่ว่าการลงทุนครั้งนี้นั้นจะได้ผลกำไรสักกี่บาท
ต้องมาดูกันนะ
ถ้าได้น้อยก็น้อยเลยอ่ะน้อยจริงๆค่อนข้างแย่ครับการลงทุนครั้งนี้รู้สึกว่าหุ้นตอนนี้ตกลงเยอะเลย
เหมือนว่าจะโอ้
เขาเลือกจะเอาเรียตีก่อนครับเพื่อรีดมือคู่แข่งหรือคู่แข่งจะบล็อกหรือไม่ก็เรื่องของเขา
คิดเถอะ เข้าก่อนนะเป็นเช็ค
เขาเลยจะปล่อย
เอสี่
damage เป็น Iron Golem นะครับ
เข้าเลย
เช็คฝั่งนี้ได้ draw ครับถือว่าสวยอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้
ดอ
draw เช่นกัน
เข้าเทิร์นจั่ว ไล
ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่อะไรเป็นการที่มีคนเอามาลง van นะครับส่วนเทคล่างมันจะค่อนข้างดี
เปิดห้าหาสาม
จะล็อกให้ได้เลย
เจอครับไม่เคย
เขา search เมสยาขึ้นมือนะครับ เขาเลือกที่จะทิ้งเป็นตัวอะไรกันมาดูกัน เขาเลือกที่จะทิ้งเป็นเมสยาครับ
สิบหกตีวันฮิตสกิล
ถ้าคิดก็จะได้เอามือหนึ่งใบมาล็อกฟรีซึ่งจะไม่คุ้มเท่าไหร่
กันติ โคตรดาว
ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ
ฮิตสกิล เท่าไหร่
เขาจะยอมหรือไม่
สิบแปด
เขาที่จะปล่อยครับ
เกสองครับ
ฝั่งนี้เสียวังกิริออนไปนะครับ
เอา จั่ว ผ่านเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่ไป
ดูซิว่าเจเนซิสจะทำอะไร
อ่ะล็อกไหม
เขาจะจั่วครับ เขาไล่ลงมาครับเขาดูอนาคตอันสวยงามของเขาครับ แต่เขาก็เลือกไม่ได้ครับเพราะแม่งสุดท้ายออกเดิม ไม่มีอะไรครับเสียงฟุตบอลเกือบโดนกล้องเฉย
เข้าเลยครับ มิด ห้า ใช่ ไม่ไม่ใช่อะ ฟอร์ทูอยู่เลย
เขาแปะฟอร์ทูที่ช่องซ้ายนะครับ หรือขวาวะ
นะ สวัสดีหนึ่ง
เขาโซว่าจะโดด drop สองใบมาล็อกฟรีนะครับซึ่ง skill แม่งค่อนข้าง
น่าหีจริง
ไม่อยาก ค่อนข้าง เร็วใช้ได้ เพราะเราก็จะบอร์ดฟรีไม่พอในการ soul blast เพียงครั้งเดียวแล้วมันยังได้ทะลุเรียนด้วย ไม่ต้องตกใจครับนักกีฬาเอาตูดกันเฉย
ปลดล็อกจวด แบทเทิลเลย สิบหก ยี่สิบเอ็ด
แต่เกิดฮิตมีเทคนะครับดูซิว่า
เฮดมีเทค
Genesis จะทำยังไง
สองหนึ่ง
ใช่สองขีด
อ่า
แวนตี เดี๋ยวนะอันนี้ตีก่อนหมื่นห้า ตีแบบ ล็อก
เจเนซิสไม่ตกเทคครับตอนนี้เขาหนาวแล้ว
แวนตี ยี่สิบเอ็ดปลดล็อก ปลดมาได้จั่ว
ที่หนาวเพราะไม่ใช่ตีแรงนะอากาศแม่งเย็น
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดฮิตสกิล
เขาเลยจะปา พี จี ครับปกป้องแวนของเขาเพื่อไม่ให้โดน damage มากกว่านี้สุดท้ายเรียนมันก็ตีแรงกว่านี้พูดจริงนะเนี่ย
ได้สิ ขี้โยนข้าง ขี้โยนข้าง
จากการกระทำแบบนี้ดูเป็นการกระทำที่เลวร้ายมาก
สามขี้ สิบแปด สามแปด สี่สามหกสิบสาม
เขาเลยจะปา พี จี เพื่อปกป้องแวนของเขาครับ
ผ่านเลยล็อก
ตอนนี้แวนมือของ Genesis ไม่เหลือเลยเหลือเพียงจำนวนไม่น้อยเท่านั้น เขาจะสามารถเอาคืนได้หรือไม่แล้วเขาไล่เป็นร่างแรกครับ เพราะเนื่องจากน่าจะหมดมุกแล้วจริงๆเขาผมก็น่าจะหมดมุกเหมือนกัน พอโซบาสองพอแรกกับสกิปอันนึงครับ เขาจะสามารถพลิกเกมจากเด็กได้ ได้ไหมมาดูกัน เขาต้องเลือกแล้ว ว่าจะยัด เพื่อพลิกอนาคต
ตีใคร
สามสามตีตีไป
เข้าเลย โนกัด สาม ปล่อยดอพลังจั่ว
มันเกมนี้จะรู้ผลแล้วนะครับว่าใครจะตาย
ผ่านเนาะมือกี่ใบครับ มือกี่ใบครับมือ
อันนี้
มือของฝั่งเจนีมีจำนวนห้า
ตีข้าง
อ๋อโทษที
ใบครับ
เสร็จทิ้งเลย
อ่าโอเค
พอสุดท้ายแม่งก็ชุบจากในหลุมได้อยู่ดีแม่งดูมันทำตัว
จั่ว ไล่กับเมสยาฟอร์ทูโยนให้ข้างเลย เอาคอคนหนึ่งคอคนนี้ครับ โปรเทคโซบัส หนึ่ง สอง ห้าหนึ่งใบ เอามือหนึ่งใบ
กี่ใครก็ได้อะ
กี่ใบไม่เกินสองใบ แพทเทิร์นเลย นี่ตีก่อนเอ้ย หมื่นห้า สองขี ล็อก วันตียี่สิบเอ็ดคิดสกิลปลดล็อก จั่วหนึ่งก่อน
เข้า
ไลท์เช็คเกสามเช็คเกหนึ่ง
โอ้บอดครับ
ดอพลังแวนจวด
ไม่เข้าแล้ว ตีข้าง สี่สิบสามห้าสาม สองขีด
ห้าสาม
ใช่สองขีด
ฮิว ฮิวได้
ฮิวได้ครับฝั่ง เมสยามีเพียงแค่นี้
ผ่านเลย
มีเพียงมีเพียงแค่สามเท่านั้น
มือกี่ใบเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
มาดูกันซิว่าคนเก้าเขาจะเอาอนาคตมาได้ไหม
เจ็ดใบ
เขาเสีย พี จี ในแดมไปแล้วสองใบไม่รู้ว่าบนมือเขามี พี จี กี่ใบ ก็ไม่อาจรู้ได้
กี่ใบนะ
แล้วเขาเสีย พีจีในแดมไปแล้วสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดไป สี่สองสาม
คนเก้าที่จะเดิมพันอนาคตครับกับการใช้ดวงครั้งนี้ เขาเปิดแดนดารา สองได้เท่านั้นครับเป็นโดที่มันค่อนข้างแย่ทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับยิ่งเราโชคร้ายจะเจอเรื่องโชคดี
ยังไงวะ
หมายความว่าสมมติว่าเดินเตะก้อนหินสามครั้งอาจจะเจอเตะทองสักครั้งหนึ่ง หรืออาจจะไม่เจอเลย
น่าจะเกตสี่มั้ย
สองหน่วยเจ็บ
เข้าเลย ชี้ชี้ตายเลย
เอ้ยพอสอง
ชี้โยนไป
ห้ามสั่ง
อ๋อนี่พีเจียของ
ชนเนาะ
สองสามชน
เสร็จเลย
ผ่าน
ทีนี้คงรู้ผลจริงๆแล้วครับไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้นยกเว้นอ่ะ
เมื่อกี้ไป
Final Heal หลายใบจัดแต่ก็ออกไปตั้งสองใบแล้ว แถมแต่ละข้างก็สองขี้อ่ะ ทำไงอ่ะ กดยอมแพ้ไหม
ไม่มีปุ่มกดยอมแพ้
อ่ะแตะมือกู
ไม่
โอเค
ไม่ยอม
เปิดได้ฮิวแบบสองใบติดไงตอนนี้
โซบัสหนึ่ง
ขออนุญาตเช็คฮิวเจเนซิสนะครับ
คนนี้โดน
ฮิวออกไปหนึ่งใบแล้ว
นี่หนึ่ง
โอเค หมายความว่าเหลือสอง
โอ้ย
มาดูซิว่าบุญบุญจากที่เขาไปวัดมหาธาตุมาจะช่วยเขาเลยหรือไม่
แบทเทิลเลยสิบห้าสองคีครับ
ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไปทำใหม่
สิบห้า
สองขี
อ่ะ
วันตีหมื่นสาม บัตเอ้ยไม่ใช่ปลดล็อก เออคนนี้ก่อนบัตหนึ่ง เปิดพี่เกียร์สองขึ้นมือจั่วหนึ่ง วันตีสิบสาม สองขี
ข้างนี้เท่าไหร่
ปลดล็อกมาสองตัว ห้าสี่ห้าสาม
ปล่อยแวนชี้ตาย
เอ้ยสี่สามอะไร
เอ้ย
สองขีพอทูเหยียบพอทู
พอทู เท่าไหร่นะ
สิบสามเอง
หมื่นห้าว่าสองไดปะนะ
ข้างนี้อะไร
สิบยี่สิบเอ็ดสองขี
หมื่นห้าสองได้
ฮิตสกิลทุกตัว
สองได้
สองได้เช็ค ฮิว ฮิวได้ ฮิวอ่ะฮิวเกสี่ โยนพลังให้คนนี้เช็ค เกตหนึ่ง
ไม่ฮิต
สามหมื่นหนึ่งฮิตสกิลสองขี
ขอสองขอสองหมื่น
เท่าไหร่นะขออีกที
สี่ห้าสี่สาม
ขอสองหมื่น
ผลล็อกมาบวกมือ
เจ็ดขาดห้าพันชน
ผลล็อกมา
สามสาม
สี่สาม สองขี
อ่าปล่อย
ฮิวไปเดียวรอด
กับไฟนอล
ชึบ
อ่า
โอ้แพ้ครับ
ชน
ถูกแล้ว
โอ้ไปต่อไปฮิว ปิดเลย
มันไม่มีเกรดสี่ให้กูเล่น